เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยบรรยากาศดีเหมือนรีสอร์ทเลยครับ มีเนื้อที่ถึง1ไร่เลยตัวบ้านเป็นบ้านไม้สักครับ ท่ามกลางสวนสวยครับเป็นบ้านสวน มีโรงอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับ อาคารอเนกประสงค์ ด้านหลังปลูกหน่อไม้ผักหวานพืชผักตามฤดูกาลให้ครับผักสวนผสมมีหลากหลายเลย ตัวบ้านมี2ห้องนอนครับ มี2ห้องน้ำมีครัวด้านนอกครับตกแต่งเพิ่มเติมครับกว้างขวางคุ้มๆมีระเบียงด้านหน้าไว้นั่งรับลมชมวิวด้วยครับพร้อมอยู่สุดๆเลยสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับตัวบ้านพร้อมอยู่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนนะครับเครดิตดีมีเงินทอนด้วยครับแปลงนี้ขายราคาไม่แพงแน่นอนนะครับเครดิตดีมีเงินเหลือๆท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีบ้านสวนสวยทำเลดีราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ หลังนี้เปิดราคามาที่ 1,900,000 บาทเท่านั้นครับราคาไม่แพงครับคุ้มๆ บ้านพร้อมที่ดิน1ไร่ครับเป็นบ้านสวน1หลังกับบ้านไม้อีก1หลังนะครับ 1,900,000 บาทเครดิตดีมีเงินเหลือ ผลไม้พืชผักให้เก็บผลผลิตได้แล้วครับปลูกผัก ปลูกหน่อไม้ไว้ครับ ตามฤดูกาล บรรยากาศดีร่มรื่นครับสไตล์บ้านสวนแปลงนี้นะครับ อยู่ ขอนแก่นนะครับห่างจากถนนเส้นขอนแก่นยางตลาดแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองพิกัดครับอยู่อำเภอเชียงยืน ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ